สวัสดีครับสวัสดีท่านครับวันนี้จะพา มาชมครับวันนี้โอ้โห ลูกค้าประจำแล้ววันนี้ครับมาทุกวันนะวันนี้ นี่ครับ วันนี้เอาอะไรมาแลกครับวันนี้ โอ
<laughs> เรียก้เลยนะ
นี่ครับหมึกครับหมึกย่างครับหมึกย่าง
ครับโอเค
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้23นะวันนี้23พฤศจิกายนครับวันนี้ครับดูมาดูครับลีลาการ เขาเรียกอะไรครับปั่นใช่ไหมครับนี่
กดยาวเลยครับ
โอ
กดอะไรยาวเลยนะ
้ โหครับมันจะ
ได้ครับ
ตัวใหญ่ขึ้นครับปลาหมึก
กดยาว นี่
เรียกอะไรนะหมึกแลกเครื่องเสียง
เจ๋งครับดู
แลกเครื่องเสียงวันนี้จะเอาอะไรครับวันนี้มารับอะไรครับวันนี้
ครับ เอาเลยครับโอกาสที่เปิดขายของกัน
ครับ
รอบไปเรื่อยๆกันนะ
โอ้ครับนี่ครับนี่สุดยอดนะครับในนี้
ไปเรื่อยๆ เนี่ยนะครับก็ยอดเลยครับ
วันนี้จะได้หมึกจะได้เสียงแหลมได้แอมครับวันนี้ครับ
เนี่ยครับก็วิเจ็บครับ
เอา power amp ใช่ไหมครับ
ครับผม
เอา power amp นะวันนี้จะเดียกครับวันนี้ <laughs> เอา power amp โอ้โหวันนี้หมึกอร่อยครับหมึกอร่อยครับวันนี้จะเดี๋ยวไปดูใกล้ไปดูใกล้ครับวันนี้ โอ้โหนี่ครับหมึกวันนี้เราเหมานะครับวันนี้ เหมาคันครับเหมาคัน ครับปลาหมึกครับปลาหมึก
โอกาสจะได้ยาโตไปพอใส่มาด้วยหาเลาะกันไปเรื่อยๆ
โอ้ขายไปเรื่อยครับเนาะ
บ้างเปิดเพลงเลยที่แจ้งว่าดิ
โอ้มีเครื่องเสียงเมื่อเช้าได้อะไรไปเมื่อเช้าได้อะไรไปครับ
เหมือนโตแต่ใช้ได้ก็ที่ปล่ำปังก็โจ้ได้ครับ
โอ เมื่อเช้าได้เครื่องเสียงไปครับแต่เด็กหนึ่งชุด
ครับ
กับสายไฟไหมครับ
ไป นะครับพูดนะครับเพื่อเปิดขาไปไม่หนึ่ง20 บาทครับมาแล้วครับ
20 บาทครับ 20 บาท20 บาทครับ
ครับโอ้วัน20 บาทครับ
ไม้ละ 20 นะครับ 2 ไม้40ได้ครับเนาะ2 ไม้40 2 ไม้ 40 วันนี้เราเหมาครับเหมาให้พนักงานเราวันนี้เหมาให้พนักงานครับวันนี้โอ้โห
ครับผม
บอกเลยว่าจะเอาให้พนักงานไม่จะเด็กวันนี้ เหมาให้พนักงานครับ จะเอาปลาหมึกนี้ กับแลกกับเครื่องเสียงนะครับ
กำไรเงินนะก็ที่400 บาทอยู่
โอ
ก็ได้
้ แลกเครื่องเสียง
อันนี้เก็บกิ๊บใหม่เก็บกิ๊บใหม่1,200 บาทอยู่ครับ
โอ้กำไรเยอะกำไรเยอะครับกำไรเยอะ
แล้วก็ได้รอไปเรื่อยๆไปกินเราก็ได้ไปแรกก็ได้เมื่อถึงเวลาก็ที่โมงแรง3
ครับโอ้ไปกินเหล้า
ทุ่มก็จะพอแล้ว
โอ้ถึง3 ทุ่มนะครับต้องช่วยกันนะครับถึง3
ครับผม
ทุ่ม นี่เราก็เอาให้พนักงานในวันนี้ครับ เหมา
นี่นะครับพวกนี้
เอาเพิ่มอีกเอาเพิ่มอีกนะครับเอาเพิ่มอีก เอาเพิ่มอีก
นี่ก็พูดกันนี้
ตัว 20 บาทนะ20 บาท
20 บาทนะครับ
นี่ครับทีเด็ดครับทีเด็ด
อันนี้ตามตัวน้อยอันนี้อันใหญ่ก็คือ
นี่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
สองตัวใหญ่ๆยาว
โอ้ครับ
กดยาวนะ
นี่ครับโอ้ทีเด็ดจริงครับทีเด็ดมากมาที่ร้านทุกวันครับมาที่ร้านทุกวันเราก็เอ้ยมาวันนี้ก็ถือว่าเก็บคลิปเล็กๆน้อยๆฝากครับวันนี้
นั่น กินเนี่ยเพื่อไก่กิน เพื่อกินเราก็ได้ไปแลกก็จะหากินน้ำกันเลย้
โอ ครับครับ
ครับโอ้
ครับปลาหมึกไปกินกับเหล้าก็ได้นะครับวันนี้
บ้านนี้ อันนี้ก็บ้านนึงคุกกระไผ่บ้านอยู่กิเล็กก็คุกกระไผ่บ้านอยู่กิเล็ก
โอ้ไม่ไกลครับไม่ไกลครับ
แม่นะครับ
บ่ไกลครับบ่ไกลกัน
ว่าใครครับ
บ่ไกลครับนี่ครับ
ก็คือว่าจะทำได้